โอ้โห สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นวัวครับ วัววิ่งแข่งกันนะครับว่าตัวสีไหนจะวิ่งเร็วที่สุดนั่นเองอ่าพร้อมจะดูวัววิ่งแข่งกันหรือยังล่ะครับ นี่
เอาควายมาชนได้ไหม
นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเอาควายมาไล่ชนวัวนะครับ อืม โอ้ยล่วงมาครับหนึ่งตัวนะควายจะชนนะครับ ควายมาขวิดนะครับ ควายขวิด ขวิดขวิดโอ้ยไม่ล้มอ้อล่วงมาหนึ่งตัวอ้อมามาวิ่งแข่งกันเลยนะครับ นี่นะครับวัวตัวแรกสีขาวไป สีเหลืองมะนาว สีน้ำเงิน สีทอง นี่สีเหลือง สีแดงไป สีชมพูแล้วก็สีส้ม นี่สีเขียว โหเต็มเลยนะครับ อืม โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ